กราบเรียนพระท่านสุชาติโชคชัยวัฒนากร ประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การแสดงกลองยาวในช่วงนี้เป็นการแสดงประยุกต์ ก่อนหน้านี้เป็นการแสดงกลองยาวโบราณ ซึ่งจะไม่มีเสียงเมโลดี้หรือมีเสียงดนตรีประกอบ ซึ่งผ่านไปแล้ว ปกติการแสดงกลองยาวเราจะใช้ในพิธีงานมงคล ร่วมขบวนแห่ ในงานมงคล จะเป็นงานรื่นเริงงานแห่ งานบุญ จะบวชนาคแต่งงานหรืองานอะไรก็แล้วแต่ แต่ถามว่าเขาฟ้อนอะไร ก็เพื่อทำความเข้าใจสำหรับบางท่านหลายๆท่านอาจจะไม่พอที่จะทราบ ก็กราบเรียนว่าในช่วงแรก นั้นเป็นการแสดงกลองโบราณ คือไม่ใช่ประยุกต์คำว่าโบราณ แต่ช่วงนี้จะมาบวกกับดนตรีซึ่งเป็นดนตรีสากลเครื่องดนตรีสากล นั่นก็เป็นการประยุกต์ใน step ต่อมาในลำดับต่อมาเป็นประยุกต์ ช่วงนี้ถือว่าเป็นการประยุกต์ และมีการละเล่น ต่างๆในการในประเพณี ในการ ทำกิจกรรมต่างๆในชุมชนถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองมหาสารคาม ที่ นำเครื่องดนตรีกลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคาม เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอผู้เก่งของเรา ท่านดำรงศิริ